มาพูดถึงกลยุทธ์บอลลูนนะครับ แน่นอนเราต้องเริ่มจากเรื่อง mindset ก่อนนะครับ ก็คือการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกเสมอนะครับ mindset ของบอลลูนเนี่ยจะมี สาม ข้อหลักๆด้วยกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยผมได้มาจากตำราพิชัยสงครามของซุนวูนะครับ ซุนวูบอกว่าแม่ทัพที่เชี่ยวชาญเนี่ยเมื่อเขารบชนะแล้วนะครับ เมื่อชนะศึกแล้ว เขาจะเลี้ยงดูปูเสื่อเฉลยศึกอย่างดีนะครับ เพื่อเป็นแต้มต่อในการทำศึกครั้งต่อๆไปจนชนะสงครามนะครับ เปรียบได้กับการเทรดของเรานะครับ เมื่อเราชนะแล้วเราได้กำไรแล้วนะครับ เราทำการ hedge กำไรไว้นะครับ เพื่อเป็นแต้มต่อในการวางแผนครั้งต่อไป ในการทำบอลลูนครั้งต่อๆไปนะครับ ข้อสอง เรื่องการมองภาพกว้างนะครับ การที่เราขึ้นที่สูงนะครับ การบอลลูนนะ บอลลูนก็คือการลอยขึ้นที่สูง พอเราขึ้นที่สูงปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นภาพกว้างครับ พอเราเห็นภาพกว้าง เราจะเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราอยากจะเห็นเป้าหมายชัดเจนเนี่ย ถ้าเกิดเราอยู่ที่ต่ำ เราจะไม่เห็นชัดเจนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราขึ้นที่สูง เราจะเห็นเป้าหมายที่อยู่ต่ำกว่าได้ชัดเจนกว่านะครับ ข้อที่สาม mindset ข้อที่สำคัญมากครับ ก็คือเรื่องการยอมแพ้ศึกเล็กๆ เพื่อจะชนะสงครามที่ใหญ่นะครับ ยอมแพ้ศึกเล็กๆ ก็คือการตัด cut loss ให้เร็วที่สุดนะครับ ผมจะมีเขาเรียกว่า maximum drawdown ผมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับ ก็คือถ้าเกิด mindset ข้อนี้ไม่ได้อยู่ใน list เนี่ย อันตรายมาก เพราะว่าไม่ว่าจะสร้างบอลลูนมาเป็น สิบ สิบ ลูกเลยเนี่ย สุดท้ายเรา cut loss ไม่เป็นเนี่ย บอลลูนทุกลูกสามารถตกแล้วก็ระเนระนาดพังทลายได้ทั้งหมดเลยนะครับ mindset ข้อนี้สำคัญครับ ยอมแพ้ศึกเล็กๆ เพื่อชนะสงครามครั้งใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือวงกลมวงแรกนะครับ เรื่อง mindset เนาะมีอยู่ สาม ข้อนะครับ วงกลมวงที่สองนะครับ ก็คือเรื่องแผนนะครับสำคัญมากนะครับ บอลลูนกลยุทธ์นี้จะต้องมีเป้าหมายกำกับเสมอนะครับ เป้าหมายเช่น เรามี หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ต้องการขยาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ อันนี้คือเป้าหมายนะครับ ข้อแรกต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ข้อที่สองก็คือเมื่อมีเป้าหมายแล้วนะครับ เป้าหมายที่ดีต้องมีเวลากำกับเสมอนะครับ เพราะว่ากลยุทธ์บอลลูนเนี่ย เราจะทำการ hedge กำไรไว้ใช่ไหมครับ hedge กำไรไว้ เมื่อเราได้กำไรแล้วเรา hedge hedge ไว้ ถ้าเกิดเราปล่อยในให้ระยะเวลามันนานเป็นอาทิตย์ สอง อาทิตย์เนี่ย เราจะโดนค่า swap ค่อนข้างสูงนะครับ มันก็เหมือนกับเราเผาเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างผมส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมจะทำบอลลูนไว้ไม่เกิน สามถึงสี่ วันนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆทำ สามถึงสี่ วัน และปิดจบทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ข้อสอง ข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ยต้องมี maximum drawdown และ ทำ money management เสมอนะครับ มันก็จะ intersect กับ mindset เรื่องยอมแพ้ศึกเล็กๆ เพื่อชนะสงครามนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ทำ money management ไม่ได้มีดอดาวไว้เนี่ย บอลลูนไม่ว่าจะสร้างมากี่ลูก ก็สามารถตกร่วงลงมาหมดได้นะครับ สำคัญมากนะครับ ต้องมีแผนการเงินเสมอนะครับ ของผมเองเนี่ยผมจะใช้เป็นทฤษฎีของ half carry criteria นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับในการเข้าไม้แต่ละครั้ง ข้อที่สี่เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ ควรจะมีแผนรองรับไว้เสมอนะครับ เมื่อตลาดมันเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะครับ ควรจะเปลี่ยนกลยุทธ์ออกนะครับไม่ว่าจะเป็น up trend sideways down trend นะครับ วางแผนครอบคลุมทั้งหมด เมื่อไหร่เราจะหยุดบอลลูนนะครับ เมื่อไหร่เราจะทำบอลลูนนะครับ มาต่อวงกลมที่สามนะครับ วงกลมที่สามเนี่ยก็คือเรื่องกลยุทธ์นะครับ เรื่องกลยุทธ์แน่นอนก็คือเรื่องกลยุทธ์บอลลูนนั่นเองนะครับ บอลลูนเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ทีละข้อนะครับ ผมมักจะยกตัวอย่างตัวบอลลูนของจริงเลยนะครับ อันนี้คือพื้น นี่คือระยะความสูง บอลลูนจะสามารถลอยอยู่ได้บนอากาศก็ต่อเมื่อด้านในบอลลูนมีความร้อนอยู่นะครับ และสิ่งที่นักประดิษฐ์จะทำให้ความร้อนเกิดในลูกบอลลูนเนี่ยก็คือเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมีทั้งปริมาณที่จำกัดนะครับในการขนขึ้นบอลลูนไป และชนิดหรือคุณภาพของเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงที่มีคุณภาพดีในปริมาณที่เท่ากันก็จะสามารถทำให้บอลลูนมันลอยขึ้นสูงได้นะครับ คราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับการเทรดดูนะครับ ความร้อนผมมักจะแทนที่ด้วยขนาดความห่างของ point นะครับ เช่นอะไรนะเช่นเราเทรดตัวทองคำนะครับ XAUUSD นะครับ ความห่างอย่างไรนะครับ อย่างเช่นราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ กับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ความห่างก็คือ หนึ่งพัน จุดนะครับ หรือ หนึ่งพัน point นะฮะ อันนี้ก็คือความร้อนนะครับ ผมมาแทนด้วยความร้อน ส่วนเชื้อเพลิงเนี่ย ผมจะแทนด้วยหลอตนะครับ ปริมาณของหลอตก็คือคุณภาพของเชื้อเพลิงนะครับ คุณภาพ หนึ่ง หลอตกับคุณภาพ ศูนย์จุดห้า หลอตก็จะต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณเราจะมีจำกัดนะฮะ ส่วนความสูงเนี่ยผมจะแทนด้วยกำไรนะครับ กำไรจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีจำนวน point ที่อยู่ด้านในบอลลูนเยอะนะครับ โดยที่ใช้ปริมาณของหลอตเนี่ยที่มีคุณภาพตามที่เราทำ money management เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ความร้อนด้านในนะครับ เช่นถ้าเกิดเราสามารถสร้างบอลลูนได้นะครับ ในความห่างของ point อยู่ที่ หนึ่งพัน จุด นะครับ ระยะ หนึ่งพัน จุดนะฮะ ปริมาณเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือหลอตนะครับ สมมุติว่าผมให้เป็นหนึ่งหลอตนะครับ หนึ่งหลอตคูณกับ หนึ่งพัน จุดนะครับ กำไรก็จะได้เท่ากับ ยู เอส ดี นะฮะเช่นเราสามารถสร้างกำไรจาก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ นะครับไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ได้นะฮะ ก็คือตรงนี้เลย ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนชนิดของเชื้อเพลิง เปลี่ยนคุณภาพของเชื้อเพลิงดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เราสามารถสูบในปริมาณที่เท่ากันก็คือ หนึ่งพัน จุดนะแต่เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า หลอตนะฮะ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งพัน จุดนะฮะ นั้นกำไรเราก็จะเหลือแค่ ห้าร้อย ยู เอส ดี นะครับ อันนี้คือความต่างนะครับในการเปลี่ยนขนาดของเชื้อเพลิง แล้วก็จุดที่เข้าไปข้างใน นะฮะ จุดหรือว่าความร้อนที่เข้าไปข้างในนั้น และถ้าเกิดผมต้องการกำไรที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดี เท่ากับอันแรกล่ะ แต่ผมมีขนาดหลอตอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่าเดิมนะครับ เพราะผมวางแผนและ เอ็ม เอ็ม มาได้แค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะ วิธีการจะทำกำไรให้มากขึ้นก็คือ เพิ่ม ความร้อนที่อยู่ข้างในนะครับ หรือเพิ่มจุดนะครับ เป็น สองพัน จุด ใช่ไหมครับ เมื่อเราเพิ่มแล้วเนี่ยกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้น กำไรเราก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน ยู เอส ดี นะครับ ในปริมาณหลอตที่ ศูนย์จุดห้า หลอตนะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าการขยาย ความร้อนหรือการขยายจุดข้างในนะครับ ครับ เรามาดูเงื่อนไข และการทำงานของกลยุทธ์บอลลูนนะครับ บอลลูนเงื่อนไขข้อแรกเลยเนี่ย บอลลูนจะทำได้งานได้ดีมากๆในตลาด sideway นะครับ sideway ก็ราคาจะวิ่งชนแนวรับแนวต้านนะครับ จนกว่าจะเบรกด้านใดด้านหนึ่งออกไปนะครับ ลักษณะนี้ เมื่อราคาลงมาชนตัวแนวรับแล้วนะครับ เราสามารถพิจารณา buy หรือเข้าไม้ buy ได้นะครับ โดยใช้ชนิดของเชื้อเพลิง หรือคุณภาพของเชื้อเพลิงเนี่ยตาม Money Management ของเรานะครับ ในตัวอย่างผมจะให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เมื่อเรา buy แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นกลยุทธ์ ที พี เอส แอล นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไว้เนี่ย จะต้องตั้ง stop loss ไว้เสมอนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยจะให้ดอดาวหรือว่าจุดยอมขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ เช่นถ้าเกิดราคาลงมานะครับ ชนตรงนี้ ผมจะยอมตัดขาดทุนตัดไม้นี้ออกและวางแผนเข้าใหม่นะครับ จะไม่ปล่อยให้ลากนะครับ แต่ถ้าเกิดราคานะครับขึ้นไป ตามแผนของผมนะ เช่นผมตั้งว่าเป้าหมายของผมอยู่ที่ หนึ่งพัน จุดนะครับ นะครับ ผมสามารถสร้างบอลลูนลูกนี้ได้ด้วยการล็อกกำไรนะครับ ก็คือ sell นะครับ ผมล็อกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะครับ นะครับ เมื่อผมล็อกเสร็จแล้วเงื่อนไขของบอลลูนข้อต่อไปก็คือเมื่อล็อกเสร็จแล้วจะปลด stop loss ของจุดเดิมออกนะครับ เมื่อล็อกเสร็จแล้วก็ปลด stop loss จุดเดิมออกนะครับ ก็จะกลายเป็นบอลลูนที่สมบูรณ์แบบหนึ่งลูกนะครับ หนึ่งลูกนะครับ ผมให้ลูกนี้ชื่อว่าลูก A นะครับ ผมใส่ชื่อไว้ข้างหน้านะครับ ลูก A นะครับ เงื่อนไขข้อที่สามของบอลลูนเนี่ยก็คือ เมื่อเราล็อก เมื่อเราทำบอลลูนได้สมบูรณ์แบบหนึ่งลูกแล้วนะครับ จะไม่ปลดไม้ใดไม้หนึ่งออกเด็ดขาดนะครับ เพราะเมื่อปลดออกแล้วเนี่ยบอลลูนมันสามารถที่จะฉีกแล้วก็ร่วงลงได้นะครับ จะไม่ปลดไม้ใดไม้ดึงออกนะครับ เพราะเป็นตลาด sideway ค่อนข้างอันตรายมากนะครับ ไม่ควรปลดไม้ hedge เด็ดขาดนะครับ มันจะทำให้บอลลูนลูกนั้นเนี่ยพังทลายไปได้ง่ายมาก เพราะว่า sideway เนี่ยมันขึ้นลงไม่บอกเรานะครับ มันจะขึ้นตอนไหนลงตอนไหนเราไม่รู้นะครับ ความน่าจะเป็นเป็น ห้าสิบห้าสิบ เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราล็อกกำไรแล้ว จะไม่ปลดไม้ hedge เด็ดขาดจนกว่าจะเข้าเงื่อนไขการขยายบอลลูนนะครับ เงื่อนไขการขยายบอลลูนเป็นอย่างไรนะครับ เช่นราคานะครับก็มีการขึ้นและลงตามสไตล์ของ sideway นะครับ เมื่อราคาขึ้นไปถึงแนวต้านที่มีนัยสำคัญเนี่ย ราคาก็จะลงไป test ที่แนวรับที่มีนัยสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน เราสามารถพิจารณาได้สองอย่างก็คือ หนึ่ง พิจารณาสร้างลูกใหม่ครับ ผมให้ชื่อว่าเป็นลูก B นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือพิจารณาการขยายลูก A นะครับ ผม sell ที่ขนาดหลอตเท่าเดิมนะครับ จากการทำ Money Management นะครับ โดยจะมี เอส แอล หรือ Stop Loss เสมอนะครับ ของผมให้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ โอเค ครับ และ เมื่อราคาเป็นไปตามแผนของเรานะครับ ราคาลงมา ราคาลงมานะครับ เงื่อนไขของการขยายบอลลูนนะครับ ไม้ที่ hedge กำไรนะครับ จะต้องเป็นบวกเสมอนะครับ ก็คือไม้เนี้ยจะต้องเป็นบวกนะครับ กำไรเป็นบวกนะเป็นบวกกำไรนะครับ พอเป็นบวกกำไรเราสามารถพิจารณาปลดไม้นี้ได้นะครับ เพื่อขยายนะครับ พอเป็นบวกปุ๊บปลดไม้นี้ออกนะครับ ปลดไม้นี้ออกและปลด stop loss ออกนะครับ ลูกนี้ก็จะกลายเป็นลูก A นะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถสูบลมเข้าบอลลูนเราได้อีกแล้วนะครับ ก็คือการขยาย point นั่นเองเป็น สองพัน point นะฮะถ้า ศูนย์จุดหนึ่ง สองพัน ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดี นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ยู เอส ดี นี่คือกำไรนะครับ จากเดิมเราได้กำไรอยู่ที่ ห้าสิบ ยู เอส ดี ใช่ไหมฮะ เราสามารถทำเงื่อนไขการขยายนี้ได้นะครับ การทำบอลลูนลูกใหม่เนี่ยง่ายกว่าการขยายบอลลูนนะครับ การทำบอลลูนลูกใหม่ง่ายกว่าการขยายบอลลูนนะครับ อย่าดันทุรังขยายบอลลูนนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสทำลูกใหม่จะง่ายกว่านะครับ ข้อที่สี่ก็คือไม่ทำบอลลูนเยอะเกินไปจนสับสนนะครับ เพราะว่าการทำบอลลูนเนี่ยบางทีเราเห็นเป็นบาร์โค้ดเลย มันจะสับสนครับ และข้อสุดท้ายนะครับทำทีละลูกนะครับทำทีละลูก ค่อยๆทำไปทีละลูก เก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวงกลมวงสุดท้ายนะครับ วงกลมวงที่สี่ ก็คือเรื่องยุทธวิธีนะครับ วงกลมวงนี้เนี่ยจะใช้เทคนิคไหนก็ได้ครับ ขอแค่มี win rate นะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอแค่มี accuracy หรือความแม่นยำนะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถใช้กลยุทธ์บอลลูนได้แล้วนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยจะมองภาพเป็น สาม ภาพหลักๆนะครับ ภาพแรกก็คือภาพกว้างนะครับ ภาพกว้างจะเป็น time frame week จนถึง day นะครับ ผมจะใช้ Elliott Wave ในการดูนะครับ ภาพที่สองนะครับก็คือเป็นภาพกลางนะครับ ก็คือผมจะใช้ time frame day จนถึง เอช หนึ่ง นะครับในการดูนะครับ โดยใช้เทคนิค harmonic pattern ต่างๆนะครับ พวก price pattern harmonic pattern ต่างๆ ในการดูนะครับ ส่วนภาพเล็กนะครับในการเข้าไม้นะครับ ผมจะดูตั้งแต่ เอช วัน นะครับจนถึง เอ็ม สิบห้า หรือบางทีใช้เป็น เอ็ม ห้า นะครับ เทคนิคที่ใช้ดูแล้วค่อนข้างแม่นมากๆสำหรับผมเองแล้วเนี่ยจะเป็น ที ดี sequential นับ เก้า นับ สิบสาม ตามนัยยะสำคัญนะครับ ตามแนวรับแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญนะครับ และ indicator ที่ใช้ประกอบทั้งหมดก็คือมี เอ ดี เอ็กซ์ RSI นะครับเป็นหลักเลยนะครับสำหรับกลยุทธ์บอลลูนนะครับก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของกลยุทธ์บอลลูนเนี่ยที่ผมประสบมาเนี่ยก็คือ หนึ่ง จะช่วยเรื่อง mindset นะครับ อดีตเนี่ยผมจะเสียกับตลาด sideway ค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนผมเข้าปุ๊บได้กำไรผมก็จดออกแล้วก็จดว่าได้กำไรเท่านี้นะครับ พอเข้าอีกออกแล้วก็จดได้กำไรเท่านี้หรือขาดทุนเท่านี้นะครับ ผมจะจดไว้เสมอนะครับ แต่มันจะโดนตอนที่เราขาดทุนเรื่อยๆ แล้วมันยังอยู่ใน scenario ที่เรากำลังจะเล่นนะครับ มันจะหยุดเทรดมันก็ มันก็เอ้ยมันยังอยู่ในแผนอยู่อะจะหยุดไปก็ยังยังค่อนข้างทำใจนิดนึงนะครับเพราะมันยังอยู่ในแผนอยู่ แต่ถ้าเกิด ห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บก็ควรจะหยุดเลยนะครับ แต่บางทีมันยังอยู่ในแผนของเราอยู่ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์บอลลูนจะมาช่วยตรงนี้ได้นะครับ พอเราเห็นกำไรเราในพอร์ตนะครับ mindset เราจะไม่พังนะครับ เราสามารถทำไปให้ถึงเป้าหมายได้นะครับ ข้อแรกช่วยเรื่อง mindset นะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการมองภาพกว้างนะครับ พอมองภาพกว้างเราจะเห็นเป้าหมายเราได้ชัดขึ้นนะครับ ก็คือตอนนี้เราได้กำไรเท่าไหร่ละนะครับ จะเห็นได้ชัด เพราะมันมีกำไรอยู่ในพอร์ตอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ข้อที่สามเนี่ยก็คือมันจะใช้ได้ดีในการตลาด sideway นะครับ sideway เนี่ยใช้ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดเริ่มเป็นเทรนด์ละผมก็จะไม่ได้ใช้บอลลูนละนะครับ ก็จะเป็น run trend ซะส่วนใหญ่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ มันสามารถพลิกแพลงได้นะครับ พลิกแพลงได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขการขยายบอลลูน การทำบอลลูนลูกใหม่นะครับ เราสามารถพลิกแพลงได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนข้อเสียมีแน่นอนครับ ก็คือ หนึ่ง ถ้าเกิดเราโฮสถานะไว้นานนะครับทำบอลลูนแล้วก็คาไว้นานเนี่ยประมาณ สามสี่ อาทิตย์เนี่ยเราจะโดนค่า swap สูงนะครับ ข้อที่สองก็คือ สับสนได้ง่ายนะครับ เพราะว่าการ hedge กำไรแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่คาพอร์ตเรานะครับ ถ้าเกิดเราทำมากเนี่ยหลายๆลูกเนี่ยทำเป็น สิบ ลูกขึ้นไปเนี่ยสับสนแน่นอนครับผมไม่รู้ว่าก้อนนี้จะไปผูกกับก้อนไหน เพราะนั้น ถ้าเกิดสำหรับตัวผมนะครับไม่เกิน สิบ ลูกผมก็จะเคลียร์ทั้งหมดแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ โอเคอันนี้ก็คือทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับกับสถานการณ์ต่างๆนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกก็คือกลยุทธ์จะแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ เมื่อมีสถานการณ์มากระทบกับเราปุ๊บ จังหวะนั้นแหละจะได้ใช้กลยุทธ์แล้วนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบกลยุทธ์บอลลูนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ผมอาจจะลงกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับพี่น้องเทรดเดอร์นะครับได้ต่อสู้กันในตลาดนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องเทรดเดอร์ทุกท่านโชคดีในการเทรดครับ สวัสดีครับ